สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ค่ะ บุกห้องซ้อมใหม่พ่อโจ วันนี้มีไลฟ์สดแถลงการค่ะ ปืด ปืด มองฟอนเนี่ยนี่ ที่ฟอนนะนี่ พุทโธ ห้องฟอนค่ะวันนี้แต่น้องเกมมาได้ยังไงคะสวัสดีอาจารย์กาแฟด้วยนะคะ มาได้จังไหนคะนี่ซื้อตั๋วมาบอก
แม่นครับบ่แม่นครับ มาเรียนครับมาเรียน
มา
โอ้
วันนี้มีธุระอะไรคะที่นี่
มาเห็นงาน
มาเห็นงาน
อันเอาเครื่องเสียงมาลงครับ
เครื่องเสียงใหม่เหรอ
บ่ครับเครื่องเสียงอันมาลงงานแถลงข่าวเนี่ย
อ๋อมาลงงานแถลงข่าว เอาเครื่องเสียงมาลงไฟอันไหนลูก
บ่บ่ได้บ่มีไฟ
มันมีไฟบ่มีแต่เครื่องเสียงบ่นึกว่าติดไฟเอาติดใส่น้องเขาเรียกว่า มาอ๋อพ่อบอกให้เอาเครื่องเสียงมาช่วย
แม่นครับเอาเครื่องเสียงมาซอยงานแถลงข่าว
แถลงข่าวบ่ายสองพี่น้องค่ะน้องฮักแพงมาหอดแล้วพี่น้องหนูกำลังละลายพฤติกรรมหนูกำลังส่วนน้องมาอาบน้ำอยู่
อืม
แสดงพ่อกับแม่มาเข้าทางไปเลยว่าสัน น้องเกมเป็นยังไงบ้างสบายดี
สบายดีครับผมช่วงนี้ก็ วนๆเวียนๆอยู่แถวนี้
เดี๋ยวก็วนมาไปทางพี่ละ
แม่นเอ้า
เอา
นี่ล่ะอยู่ใกล้ๆนี่ครับ
จักโลจากบ้านมาละมอด
จากนี้บ่ จากนี้ห่างจากบ้านกิโลกว่า
เอาก็ใกล้เท่น้อย
ๆนี่เยี่ยมอยู่บ้านหนองบอน
เอาติ
แม่น
อยู่ไกลๆซ้ำไกลบินตกนี่ตัวพี่น้องค่ะน้องเกมมือไฟจากรัตนศิลป์ค่ะพี่น้อง เพิ่นกับมาซอยงานช่วง เทียนออกวงแรกๆเนาะค่ะ
ก่อน
10 มื้อบ่ลูกฮอดบ่
แม่น
10 วัน
ประมาณ10
พ่อโจรอโตมา ที่แรกว่า3 มื้อ เอ้า ก็ยังอยู่หน่อย อีก5 มื้อเลย5 มื้อแล้วได้หน่อย วันที่9พุ่นละครับก็สิได้กลับเพิ่นว่า
ต่อแล้วต่ออีก
ต่อเลยต่ออีกพี่น้องอีกความมักแพงจาก FC นะคะ
ครับสวัสดีครับ
น้องเกมพี่น้องค่ะ
หักแพงคือเก่าครับ
อีพ่ออีแม่เพิ่นก็ฮักแพงคือกัน
อืม
FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงฮักแพงแพงว่าไปหล่อมาเนี่ยผมแปลงมาไปหล่อมาเลยไม่ป้าก็ได้ล่ะตัวนะ เป็นยังไงกินข้าวแล้ว
กินโอ้ยังบ่ทันได้กินครับอัน เปล่าเอามาบ่แม่นอัน
เอางานด่วนบ่นี่
แม่นครับงานอาจารย์ด่วนครับเอาบ่
โอ้ งานพอด่วนกับหูอยู่หมายถึงว่างานด่วนไฟใหม่
แม่นครับบอก
โอ้จากอินดี้สมัยเคยออกกล้องเพิ่นอยู่เทื่อหนึ่งสองเทื่อสามเทื่ออยู่ จื้อหนูได้บ่คะนี่
อู้จื้อบ่ได้อีหลี
ตายแล้วโอ้
แต่ว่าฮู้ว่าซื้อหยัง
เอา
ป๋อมแปมหรือกระป๋องหยังนี่นะครับ
โอ้
ว่า
เปลี่ยนเสื้อ
กระป๋องกระเป๋ง
โอ้ยเราปิดนางเอก อ๋อพูดเล่นครับจำได้ครับน้องป๋อมแป๋ม
เพิ่นมาจกตาหัวแท้
แต่กี้น้อง อยู่รัตนศิลป์น้อง
ตะกี้หนูตลกบ่ค่ะบอกเพิ่นแหน่ อย่าหัว เมื่อหัวคักแต่เกม
เอา
อย่าเป็นคนเรียบร้อย
แมนเป็นคนเรียบร้อย
มันเป็น character ซื่อๆเนาะ อย่าหัว
เดี๋ยวเสียงน้องเกมบอกว่าบ่แม่นเลย
ห้ามหัวเด็ดค่ะ เตรียมพร้อมค่ะ มาแล้ว
โอ้มาพอดีเลย
สวัสดีค่ะเอาเพิ่นมาเห็นห้องเด่นห้องไปหวัดดีเพิ่นไหม
นี่ไงกับ เอ็ดดี้ทันเดอร์ไง เข้ากันเลยป๋อมแป๋มกับเอ็ดดี้ทันเดอร์
โอ้รับเส้นสั้นเรา
อินดี้ไม่เห็นหน้านานใช่อินดี้สมัยบ่นี่
พี่อำนวยป่ะครับ
ฮะแมนแมน
เฮ้ยจริงเหรอครับ
ฮะ
จริงพี่อำนวยจริงเหรอ
เราอยู่สระบุรีพุ่นล่ะค่ะมื้อนี้
เฮ้ย
ตัวเป็นๆนี่แหละ
ไม่ได้เจอตั้งแต่งาน
นะแม่ล่ะ
ตั้งแต่ที่งานที่พี่อำนวยซื้อใช่ไหมป๊อปใช่ไหมครับ
ฮะ
งานสุดท้ายที่
แมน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 
อ๋อ
คือเป็นล่อๆขึ้นพอ
เอา
มันเป็นแปลกๆนี่มักผู้สาว
ก่อนหน้านี้น้องบ่ได้ว่าจังซี่
แมนบ่ต้องไป
แมนครับ
อย่ามาใส่ไฟล่ะ
ตอนหันห้าบ่อยู่เนี่ยเว้าจังไดบัดนี้
แมนครับแมนแมนครับ
กี่ไร่
แมนครับ
ซ้ำหมาว่าติ
ไผว่า พ่อหลักอันนี้กิ่งๆขาวขึ้นเลยนี่ ล่ะจังมาเปิดผ้าม่านกลางแจ้งสว่าง อยู่ในตา
มันคือกล้อง
แล้วเอกพวกนี้ดีไว้เล่นตลกก็ได้
test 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 โอ้โหเอ็กโคเลยนะ
ไม่ต้องใช้ไม้เลยนี่
ฮะ
ไม่ต้องใช้ไม้เลย
ไม่ต้องใช้ไมค์ใช้อะไรล่ะใช้ลำโพง
เวลาซ้อม ปิดประตูซ้อมได้ยินเลย
เป็นยังไงบ้างตั้งแต่เดินสายไปเดินสายมา
เดินสายไปเดินสายมา
เออ
เตียนนี่สาหัสสากันเติบนึง
อาบน้ำแล้วไปล่ะถามจากใจ FC คุณอยากรู้
พอ
มื้อนี้มันจะเย็นๆหนาวๆอยู่เด้เนาะ
อาบน้ำ24 ชั่วโมงอาบเทื่อนึง
สารคามสารคามน้ำไม่ต้อง
นั่นถูกต้องแล้ว
เจอพี่อำนวยตั้งแต่ตอนกลางคืนตอนวันไม่เคยเจอตัวจริง
ตัวเป็น
ขาวมากเลย
ๆนั่นไว้กับมาซะ
เหล้าขาวแห้งเหล้าขาวขึ้นแห้ง
แม่ดีสบายเลยนะ
แม่
เอาเจ้าไปอยู่ที่ไหนอยู่ที่แอนบอดี
ไป ไลฟ์ตอนนี้ไปไลฟ์เลยครับ
แม่นค่ะหนูไปวงไหนหนูกับพ่อเล่าค่ะ
วันนั้นเจอน้องไปงานที่คอนครับ
แสดงว่าไปรับงานหลอกมา
ใช่ครับ
นั่น
โอ้ยงานนอกอย่างงานตั้งแต่ปีก่อนพุ่นนะ <laughs>
นี่ผมว่าผมบอกว่าได้
ฮะ ใส่ไฟหลาดดิเดี๋ยวกันแล้วก็สิว่า
พร้อมที่จะใส่
มีสังกัดนะสิว่า
อย่าเผลออย่าเผลอมา
จะผืนนะ
พร้อมที่จะใส่ไฟอยู่แล้ว
หันหลังคือเสียบจึบ
ไว้ว่า
คือพ่อใหญ่การใส่เลย
อย่า งวกใส่งวกขวาเป็นแต่ฟ้อนงามเป็นแต่เบิ่งเจ้าของเป็นแต่ขี่ไล่ครับตัว นั่นนั่นเต็ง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 เต็
เราบอกพ่อโจว่า
ง
อีพ่ออัน ว่องไม้ล่ำเรืองเกี่ยวน้ำมา
เที่ยวนะนะเธอเป็นหมาเหรอ
หนูเป็นเกี่ยว โอ้พ่อ
ไปนะ
เบรกเขาดีดี
วิ่งมาไม่อยู่นี่เลยนะครับเนี่ย
โอ้ อยู่นี่เลยใช่ไหมครับ
และจึงมาเปิดผ้าม่าน กลางแจ้งสว่าง อยู่ในตา
ว่าจะดูหลังคาอยู่มันดูไม่ถึงเขาให้ดูหลังบ้านแต่ว่าตัวจะปีนไปดูหลังคามันก็ลำบากเนาะ ก็เลยอยู่หลังบ้าน
อีบอยอีหลีเด้นี่อีพ่อหน้ามาขาวเลย อีพ่อไปเปลี่ยนครีมใส่ใหม่มา
ฮะ
อีบอย
คีมหลอกว่า
นั่นหนูว่า
ถอนแขวไปสองเหลี่ยมแล้ว
ถอนแขวเจ้าของ
ไม่ได้ตากแดด มันมีครีมน้ำเขาดอก
อีพ่อสงสังเคาะแสงเนี่ยเด้
สังเคราะห์แสงก็เป็นต้นไม้เลยสิมาสังเคราะห์ใบ เนี่ยอันซุ่มบ้าใบกันอ่ะเห็นบ่ มีแต่ใบออกมา ไปไปไปหาได้คลิปแล้วนี่
คลิปสอง
สองคลิปบ่ทันพ่อใหญ่
สองคลิป บริการใจเขาเลยคลิปแรก
เออแล้วโหลดเอาเล่าหาเงินมารักษาขาเจ้าของสร้างแล้วก็
อย่าว่าแต่หลักหามารักษาเจ้าของ
รักษาอย่างอ่ะ
รักษาเสียง
เสียงว่าเดี๋ยวไปผ่าตัดเอาเสียงอื่นมาใส่อยู่เอาเสียงนกกาละเวกไงนี่นี่นี่ ดูบ้านเนี้ยสวยนะทำไมอยากรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงทำหลังคาแบบนี้
ทำไมอะ
เวลาหิมะตกไง มันจะได้ไม่ค้างบนหลังคาแล้วหล่นลงมาเดี๋ยวมันถึงหน้าหิมะมันจะตกแล้ว
อีพ่อก็ฝันเนาะ
เอากันเนี่ยเขาเฮ็ดแบบออกแบบมาให้ป้องกันหิมะมันไปค้างหลังคาอันนั้นมันค้างเตื้องเทิงอยู่ใครจะไปกล้านอน อันนี้มันตกแล้วมันก็ slope ไหลลงมาเลย
โอ้
เอามันทรงสไตล์นี่แหมนนนนนออย่างวะนออย่างวะนอดิกนอดิก มันยุโรปแหม
มันก็สิมีแต่ฝุ่นส่วนแหล้วบ่ข้างหลังคามันบ่มีดอกหิมะ
ไหลลงมา
มีแต่ดอกบักม่วงเลย
หิมะมันสิตกแล้ว
สิตกใส่
นั่นนั่นนั่นหัวเธอมันก็ยังเป็นหิมะอยู่นะ
รังแคค่ะบ่แม่น แรงนะนี่ โอ้ยพวกนี้บ่ได้เลย บ่ได้บ่ได้ เผลอบ่ได้กัดอย่างเดียว เจอแล้วค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ